หลังจากที่ตั้งเสาวางแผ่นเพลทหัวเสาเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งเหล็กอะเสหรือว่าเหล็กรัดคอเสาค่ะ ตัวเหล็กของเรานะคะ เราใช้เหล็กกล่องขนาด4คูณ2นิ้วความหนา 2.5 มิลนะคะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์เชื่อมต่อกันนะคะ ให้ได้ความยาวที่ต้องการก่อนนะคะ ถึงจะใช้วิธีการยกเหล็กนะคะ ขึ้นมาติดตั้งค่ะ ตัวเหล็กของเรานะคะก็จะติดตั้งด้านบนหัวเสานะคะ โดยจะติดให้เสมอขอบด้านนอกนะคะ เพราะว่าขอบฝั่งตรงนี้เราก็จะมีการกั้นห้องค่ะ วันที่เราทำงานนะคะ ก็มีลมที่พัดแรงค่ะ แล้วก็ความสูงของตัวหลังคาบ้านนะคะ ก็เท่ากับยอดมะพร้าวเลยค่ะ ความยาวของตัวเหล็กรัดคอเสาหรือว่าเหล็กอะเสนะคะ ก็ยาวทั้งหมด 14 เมตรค่ะ เราใช้เหล็กนะคะ ประกบต่อแล้วก็จะยกลากขึ้นมากันแบบนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะก็สูงขึ้นมาจากพื้นนะคะ2เมตร50ค่ะ แล้วก็ตัวเสาบ้านนะคะ ก็สูงจากพื้นบ้านชั้น2นะคะ ขึ้นไป2เมตร70ค่ะ เหล็กอะเสที่เรานำไปติดตั้งนะคะ เราก็จะยกขึ้นวางพาด โดยจะให้ตัวชายคาหรือว่าปลายที่ยื่นออกไปนะคะ อยู่ที่ 1 เมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะยกขึ้นวางนะคะ โดยจะให้เส้นที่เราขีด 1 เมตรนะคะ อยู่เสมอขอบเสาด้านนอกค่ะ จากนั้นก็ทำการแต้มล็อกนะคะ ต้นเสาบ้านทุกต้นนะคะ จะต้องได้ระดับน้ำค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็จะใช้วิธีขันชะเนาะดึงปลายเสาเข้ามานะคะ ก่อนที่จะทำการเชื่อมล็อกหัวเสาค่ะ ความยากของหน้างานของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่การตั้งนั่งร้านบนที่สูงนะคะ เหล็กที่เราสานเอาไว้นะคะ ก็จะมีช่องห่างอยู่ที่ 40คูณ60เซนติเมตรค่ะ เราใช้ไม้กระดานไม้อัดนะคะ วางปูนนะคะ จากนั้นก็จะใช้นั่งร้านตั้งขึ้น แล้วก็จะยกเหล็กรัดคอเสาขึ้นติดตั้งกันแบบนี้ค่ะ ตัวเหล็กรัดคอเสานะคะ แนวขวางตัวนี้นะคะ ก็จะยาว 10 เมตรค่ะ แล้วก็จะยกขึ้นไป ตรงมุมบริเวณห้องนะคะ แล้วก็จะไว้บริเวณขอบเสาด้านนอกค่ะ ส่วนตรงกลางห้องนะคะ เราก็จะตั้งนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางหัวเสาค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่ใส่คานซอยนะคะ ให้ครบทุกตัวค่ะ ก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งดั้งหลังคานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ